ฮะห้าพันเหรอพี่
น้องเป็นสาวเหนือสูงเหลือลิบลิ่วลมเหนือพัดปลิวลอยลิ้วบนดอย
คันปาก เราจะสอนน้องมันว่ายังไงดีคะทุกคน หัวเราะเลย
เริ่ม
ครับ
บอกมา พี่จดอยู่
ไอ ไอดีผมเหรอครับ เอ่อหนึ่งศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่ง
แล้วก็
หนึ่งเก้าหนึ่งครับ
หนึ่ง เก้า
พี่เอาอีเมลด้วยใช่ไหมครับ
โอเค ใช่
อีเมลผมนะครับ T A N พี่รู้หรือเปล่าว่า ไอ ดี เนี้ย ที่ผมเล่นของพี่ พี่รู้ไหมคะว่าเขาเป็น จี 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 จริงอ่ะ
ใคร
เนี่ยครับ ตัวเนี้ยครับ
เอาพี่หนูอยู่แค่ซีจีจริงเหรอ
ใช่ครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอดูก่อน
พี่ก็เช็คดูสิ อยู่กับป๋าโจกับ กับพี่เต๋า
ดึงพี่เข้าแคนดิ ดึงพี่เข้าแคนดิ
ทำไมต้องดึงพี่เข้าแคนอ่ะ
พี่ขอเข้าแคน
แคนอยู่กับพ่อหรือเปล่าตอนนี้น่ะ
ดู
พี่อย่าเพิ่ง
นี้
ทำไมพี่ไม่เติมวันนี้อ่ะ ก็กำลังให้ผมมาหลอกจับโจรแฮ็ก ไอ ดี เลย พรุ่งนี้ ไอ ดี พี่จะไม่มีอยู่ใน Free Fire พี่รู้ไหมอ่ะ พี่
สวัสดีครับวันนี้
สวัสดีครับผม
เด็กเกียนของพี่ข้าวนะครับ สวัสดีครับอะไรนะครับ
โตโน่ครับ
พี่ชื่อโตโน่
ใช่น้องอ่ะ
ผมชื่อ เดี๋ยวก่อนผมลืมชื่อตัวเอง พี่เติมไปกี่บาทอ่ะ พี่เติมไปกี่บาทอ่ะพี่
ห้าพัน
ฮะ
ห้าพัน
น้องเขาโม้แน่นอนเลยห้าพันอ่ะ จริงเหรอพี่ห้าพันจริงเหรองั้นเติมให้ผมหน่อยสิ พี่จะเติมให้ผมกี่บาทอะฮะห้าพันเหรอพี่ จะเติมให้ผมจริงเหรอ
เติมให้ ว่าอยู่กับเท่มากเติมเติมให้ทุกวัน
พี่แล้วต้องเอา ยู ไอ ดี ไหมอ่ะ
ไม่ต้องเอามือก็ได้ยูไอดี พี่ขอ
พี่จะเติมให้ผมกี่เพชรเนี่ย
ห้าพัน
อู้พี่พี่ใจดีจังเลยอ่ะ อ่ะพี่เอาไอดีผมไปได้ยังไงอ่ะให้พี่ไม่เอาเนี่ย
พี่รู้ดีเล่นอะไร ว้ายใครพี่รู้
พี่โม้มาเนี่ย
พี่ไม่เล่นมือ
ดูท่านผู้ชม น้องเขาเป็นอ่า ที่คนหลอกพี่ฝ้ายพี่ฝ้ายอ่ะเออพี่ข้าวอ่ะ นั่นแหละ พี่ข้าวพี่ฝ้ายรู้ไหมรู้จักไหม อ่า นั่นแหละน้องเขาอาจจะโม้หรือว่าจะจริงก็ไม่รู้นะฮะ คือส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะโม้นะ กลัวปะเนี่ย เฮ้ยท่านผู้ชมน้องเขาไม่มา พี่ พี่จะเติมให้ผมเมื่อไหร่
พรุ่งพรุ่งนี้ครับเล่นสี่ครับ
พี่เอา ยู ไอ ดี ไหมอ่ะ
พี่ได้ชื่อน้องครับ
งั้นผมไปแล้ว
สี่สี่ครับ
งั้นผมไปก่อนนะผมไม่เล่นบ๊ายบาย เอาละครับเป็นไงกันบ้างนะฮะก็สนุกนี้ไปเจอเด็กเกรียนมานะ ท่านผู้ชม คือเป็นไงบ้างสนุกไหมนะ สนุกไหมสำหรับนี้ผมไปก่อนฮะบ๊ายบาย